พลังที่ตื่นขึ้นของโคบี้เขาสามารถทำในสิ่งที่แม้แต่ตัวเองก็ไม่คิดว่าจะทำได้ครับโจมตีซะจนสายฟ้าสีดำพลุ่งพล่านอลังการเลยทีเดียวเชียวนะผลลัพธ์ในเหตุการณ์ครั้งนี้ครับก่อให้เกิดเป็นข่าวดังที่กระจัดกระจายไปทั่วโลกครับแฟนๆคลับกราฟนี่ต้องบอกว่าถึงขั้นฝันสลายเลยครับจากที่เคยพยายามอยากจะให้กราฟกระทืบหนวดดำหรือกระทืบคุซันครับกลับกลายเป็นว่าข่าวร้ายนั้นตกมาสู่ตัวกราฟซะเองนะสวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องKOMNA Channelครับผมคลิปนี้ครับจะเป็นการอัปเดตเต็มแล้วครับสำหรับมังงะวันพีซตอนที่ 1088 ครับถ้าเกิดว่าใครได้พอทราบเนื้อหาแล้วเนี่ยก็จะรู้ว่าแหมมันช่างเป็นเรื่องราวที่เศร้าแสเจ็บจี๊ดหัวใจแฟนๆวันพีซเสียเหลือเกินนะงดก็บ่อยงดบ่อยไม่พอยังจะมี story ให้แฟนวันพีซรู้สึกเศร้าหมองอีกด้วยนะอ่ะมารับชมกันเลยดีกว่าครับว่าเรื่องราวของการอัปเดตเต็มครั้งนี้ครับเราจะได้รู้เรื่องราวอะไรเพิ่มเติมบ้างครับชื่อตอนอย่างเป็นทางการตอนนี้อย่างที่บอกไปครับว่าชื่อตอนว่าบทเรียนสุดท้ายครับเริ่มตอนขึ้นมาตอนนี้เป็นการย้อนอดีตในศูนย์บัญชาการมารินฟอร์ดเก่าครับกราฟเนี่ยกำลังสอนอยู่ในชั้นเรียนให้กับพวกทหารเรือหน้าใหม่ครับโดยในตอนนี้เนี่ยโคบี้เองก็มาเป็นทหารเรือด้วยครับแล้วก็อยู่ในชั้นเรียนนะกราฟก็มีการถามกับพวกทหารเรือหน้าใหม่ทั้งหมดนะครับว่าถ้ามีทารก1คนชายชรา1คนติดอยู่บนเกาะและมีเรือที่สามารถให้โดยสารเรือได้แค่2คนเนี่ยคุณจะช่วยชีวิตใครโคบี้ก็ตอบว่าตัวโคบี้เองเนี่ยจะลงจากเรือและจะทำการช่วยเหลือทั้งเด็กทารกแล้วก็ชายชรานั่นเองครับกราฟก็ทำการขว้างชอล์กใส่โคบี้เลยครับแล้วบอกว่าแกคิดผิดเว้ยไอ้ชายชราคนแก่เนี่ยมันเหลือเวลาไม่มากแล้วปล่อยให้ตายไปเลยทำไมพวกแกถึงก็เป็นทหารเรือฮะเพื่อปกป้องอนาคตไม่ใช่เหรอเมื่อคิดอย่างนั้นแล้วเนี่ยทั้งตัวแกเองรวมถึงเด็กทารกเหล่าคนที่มีอนาคตที่ไกลกว่าเหล่าคนที่มีอนาคตที่มากกว่าคนแก่เนี่ยจะต้องอยู่ต่อไปต่างหากล่ะหลังจากจบบทเรียนกราฟถูกครูฝึกที่สอนทางทะเลเนี่ยดุนะครับโดยครูฝึกคนนั้นก็ขอให้กราฟเนี่ยไม่สอนเรื่องแบบนี้จะได้ไหมครับเพราะว่าชีวิตของทุกคนเนี่ยมีความเท่าเทียมกันครับแต่กราฟเองก็ไม่เห็นด้วยครับกราฟบอกครับว่าอนาคตของคนรุ่นใหม่เนี่ยเป็นสิ่งที่ไร้ขีดจำกัดนะจากนั้นครับก็ตัดมาที่เหตุการณ์อเมซอนลิลลี่ครับจากเหตุการณ์ของโบอาแฮนค็อกเมื่อหลายวันก่อนเนี่ยหนวดดำตกลงที่จะออกจากอเมซอนลิลลี่ครับซึ่งอย่างไรก็ตามเนี่ยตัวเขาเองก็นำทหารเรือกว่า800นายแล้วก็เรือรบไปด้วยครับพลเรือโทอย่างคามาคาจิก็ได้แต่ยืนดูเพราะกองบัญชาการของกองทัพเรือเนี่ยไม่อนุญาตให้ต่อสู้กับจักรพรรดินั่นเองครับแต่ยังไงก็ตามครับในเหตุการณ์ครั้งนั้นโคบี้ยืนขึ้นมาครับผมเสนอตัวเลยครับบอกให้เจ้าหนวดดำเนี่ยจับเขาเป็นนักโทษจะดีกว่าครับซึ่งยามาคาจิเองก็ยอมให้โคบี้ทำไปแบบนั้นครับเพราะว่าโคบี้เนี่ยเป็นหน่วยซอสนั่นเองนะและเหตุการณ์ก็กลับมาที่ปัจจุบันครับตอนนี้ทุกคนที่อยู่บนเรือรบของกราฟเนี่ยก็ตื่นตระหนกอย่างมากครับพวกเขาเนี่ยพยายามที่จะระดมยิงใส่มือยักษ์ที่กำลังจะโจมตีมาครับแต่ก็ดูว่าจะไม่สามารถหยุดยั้งมือยักษ์ได้ครับโคบี้ก็ตกใจเหมือนกันครับเพราะถ้าเกิดว่ามืออันยักษ์ใหญ่นั้นเนี่ยมันฟาดลงมาครับนับร้อยชีวิตที่อยู่บนเรือเนี่ยถึงคราวดับสิ้นแน่นอนครับจะทำยังไงดีละพลเรือโทกราฟนะโคบี้นี่โลกใหญ่เลยครับกราฟก็บอกครับว่าถ้าเกิดว่าเป็นพวกแก3คนแล้วก็ จะต้องทำให้พวกนั้นเนี่ยรอดได้แน่ๆจากนั้นกราฟก็ออกคำสั่งให้แต่ละคนเคลื่อนไหวครับกราฟเนี่ยจะสร้างช่องว่างให้กับเหล่าเด็กรุ่นใหม่ครับโคบี้จะต้องทำลายมือยักษ์ส่วนกู๊ดนั้นจะต้องปกป้องเรือรบจากเศษซากส่วนเฮลเมโปนั้นก็จะต้องคอยดูแลโคบี้กับกู๊ดอีกทีนึงนะครับซึ่งโคบี้เองก็แบบตกใจมากครับผมโคบี้เนี่ยจะทำลายมือยักษ์ใหญ่ขนาดนั้นได้ยังไงครับตัวโคบี้เองมันยังนึกไม่ออกเลยนะว่ามันจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นได้ยังไงนะกราฟบอกครับว่าในการต่อสู้เนี่ยต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็วเว้ยต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเว้ยจากนั้นทั้ง3คนก็ทำตามคำสั่งของกราฟในทันทีเลยครับพวกเหล่าโจรสลัดก็หัวเราะเยาะใหญ่เลยครับเพราะคิดว่าโคบี้เฮเมโปแล้วก็กู๊ดเนี่ยคงทำอะไรไม่ได้หรอกครับกู๊ดก็ถามกับโคบี้ครับว่าทำไมกราฟเนี่ยถึงมอบหมายให้ตัวโคบี้เป็นคนทำลายมือยักษ์ครับเขาสงสัยครับว่าโคบี้เนี่ยมีระเบิดหรือยังไงที่จะเอาระเบิดไปทำลายมือยักษ์อะไรอย่างนั้นเหรอนะแต่โคบี้บอกว่าไม่มีครับผมไม่มีอาวุธอะไรเลยครับ แต่ผมเองก็จะพยายามทำอะไรบางอย่างให้ได้ตามคำสั่งของคุณกราฟนี่แหละครับตอนนี้โจรสลัดเนี่ยพยายามที่จะระดมยิงใส่พวกทหารเรือครับเฮเมโปก็พยายามที่จะสกัดกั้นกระสุนด้วยดาบของเขาทำให้เกิดแรงระเบิดขึ้นมาครับกราฟยืนขึ้นแล้วก็เผชิญหน้ากับคุซันครับกราฟทำการชกคุซันลงกับพื้นครับกราฟเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วมากจนคุซันเองเนี่ยตกใจเหมือนกันครับจากนั้นเนี่ยกราฟก็กระโดดขึ้นไปบนหลังคาไปที่บริเวณหัวกะโหลกหลังจากนั้นก็โจมตีครับกราฟโจมตีด้วยท่ากาแล็กซี่ดีไว้ครับทำเอาปิซาโลที่โดนโจมตีนี่ร้องจากเลยทีเดียวเชียวนะเป็นการโจมตีครั้งใหญ่ของกราฟที่ทำให้กะโหลกเนี่ยแตกออกจากกันเป็น2ส่วนเลยครับทำให้ร่างจริงของปิซาโลเนี่ยบาดเจ็บสาหัสไปด้วยเลือดครับแบบโอ้โหเลือดออกมาจากศีรษะพอสมควรเลยครับตอนนี้กู๊ดและโคบี้ก็ติดตามกราฟครับกู๊ดบอกครับว่าโคบี้นายจะทำยังไงกันแน่โคบี้ก็บอกครับว่าเขาเนี่ยจะไม่ปล่อยให้บัตรเนี่ยตกลงมานะหลังจากนั้นโคบี้ก็กระโดดขึ้นไปบนมือยักษ์ของปิซาโร่ครับปิซาโร่เนี่ยเจ็บหนักเลยครับแต่ก็ยังพอขยับได้ครับดังนั้นปิซาโร่เนี่ยก็เลยพยายามเหวี่ยงมือของเขาเพื่อทำลายเรือรบของกราฟให้ได้ครับเพื่อเป็นการแก้แค้นนะ <laughs> เจ้าปิซาโร่นี่น่าบั่นไส้ว่ะ <laughs> แม่งมึงเจ็บขนาดนั้นมึงจะไปตีใครอีกวะหลังจากนั้นก็มีการย้อนอดีตอีกครั้งหนึ่งครับเป็นการย้อนไปถึงตอนที่โคบี้และเฮเมโปเนี่ยเข้าร่วมกับกองทัพเรือครั้งแรกครับโดยเราจะเห็นกราฟและเฮเมโปคุยกันในสนามฝึกครับกราฟได้สังเกตเห็นโคบี้ครับว่าโคบี้เนี่ยมีความสามารถที่พัฒนาได้อย่างรวดเร็วอย่างมากเลยแหละครับแต่ก็ดูว่าจะมีอาการบาดเจ็บที่มือแล้วก็มีอาการผิดปกติที่ไหล่ด้วยนะเฮเมโปก็บอกว่าโคบี้เนี่ยไม่ต้องการให้เขาบอกใครนะความจริงก็คือโคบี้เนี่ยรู้ว่าเขามีทักษะการต่อสู้ที่น้อยกว่าคนทั่วไปนะครับดังนั้นโคบี้ก็เลยพยายามที่จะชดเชยด้วยการที่ฝึกหนักมากกว่าคนทั่วไปเป็น 100 ถึง 200 เท่าเลยทีเดียวเชียวครับเฮเมมโปยังบอกด้วยครับว่าโคบี้เนี่ยฝึกฝนอย่างลับๆแทบทุกคืนด้วยการต่อยกระสอบเรือรบของกราฟนะกลับมาที่ปัจจุบันครับกราฟยิ้มในขณะที่นึกถึงการฝึกฝนครั้งนั้นครับโจรสลัดทั้งหมดก็หัวเราะเยาะโคบี้ใหญ่เลยครับพูดว่าโคบี้เนี่ยไม่มีทางที่จะหยุดยั้งมือยักษ์ได้หรอกนะตอนนี้โคบี้กำลังจะโจมตีใส่มือยักษ์แล้วครับโคบี้ก็รีบว่า เค้นพลังใจตัวเองเหมือนกันครับเขาบอกกับตัวเองครับว่าถ้าเขาทำไม่ได้เนี่ยทุกคนก็จะตายเพราะตัวเขาเองนะปิซาโลก็กำลังจะโจมตีแล้วครับโคบี้ทำการต่อยแล้วก็ทำลายแขนยักษ์ทั้งหมดได้ครับโดยเราจะเห็นสายฟ้าสีดำเป็นเอฟเฟกต์ในการโจมตีด้วยครับซึ่งปิซาโลเองเนี่ยกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดเลยละครับในขณะที่แขนจริงของเขาเนี่ยถึงขั้นหักเลยละครับหลังจากที่โดนโคบี้โจมตีไปเนี่ยนะกราฟหัวเราะทั้งน้ำตาในขณะที่เฮเมมโปและกูดตกใจนะครับตอนนี้กูดใช้เทคนิคที่เรียกว่าตะข่ายดินเหนียวเพื่อทำการสร้างตะข่ายดินขนาดยักษ์เพื่อที่จะเอาไปหยุดยั้งก้อนหินที่ตกลงมาและเป็นการช่วยเหลือเรือรบของกราฟนั่นเองครับตอนนี้โคบี้และเฮเมมโปกับกูดนั้นลงมาสู่ด้านล่างได้อย่างปลอดภัยบนเรือรบครับตอนนี้กราฟก็ทำการติดต่อไปหาทุกคนบนเรือด้วยแมลงสื่อสารครับกราฟบอกครับว่าพวกนายทุกคนเนี่ยให้เร่งความเร็วให้เต็มที่นะเอาเรือออกจากเกาะโจรสลัดฮาจิโนสึให้ได้ตอนนี้เลยฉันเนี่ยจะหาทางเอาชีวิตรอดด้วยตัวของฉันเองนะภารกิจของเราเนี่ยเสร็จสิ้นแล้วความปลอดภัยของพวกนายเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดโคบี้นี่ถึงกับร้องไห้เลยครับผมก็จะร้องไห้ครับเพราะผมรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น โคบี้ร้องไห้ครับแล้วบอกให้เรือเนี่ยหันกลับไปครับแต่กรูดก็หยุดยั้งเอาไว้ครับกรูดเองก็น้ำตาไหลด้วยครับกาบก็บอกต่อครับว่าพวกนายทุกคนเนี่ยคืออนาคตของกองทัพเรือเว้ยในการพูดครั้งล่าสุดของกราฟครับกราฟนอนอยู่บนพื้นโดยมีดาบน้ำแข็งเนี่ยแทงอยู่ที่หน้าอกของกราฟครับแล้วกราฟเองเนี่ยก็ถูกลายล้อมด้วยกลุ่มโจรสลัดหนวดดำแล้วก็คูสันด้วยครับกราฟเนี่ยยังคงหัวเราะต่อไปครับในขณะที่น้ำแข็งเนี่ยค่อยๆที่จะลุกลามมาจากบาดแผลของกราฟแล้วเราก็จะเห็นใบหน้าของคูซันด้วยครับแต่ก็ไม่แน่ใจครับว่ามันแสดงสีหน้าแบบไหนครับเพราะว่ามันสวมแว่นอยู่นะ ไม่รู้ทรงไม่รู้อาการเหมือนกันนะมีกรอบคำบรรยายขึ้นมาครับว่าในหนังสือพิมพ์วันถัดไปข่าวที่รายงานไปทั่วโลกเลยก็คือวีรบุรุษหนุ่มโคบี้กลับมาได้อย่างปลอดภัยส่วนกราฟวีรบุรุษในตำนานนั้นได้หายตัวไปในเกาะโจรสลัดฮาจิโนสึจักรพรรดิหมวกฟางลูฟี่กำลังยึดเกาะเอ็กเฮดเป็นฐานที่มั่นและในตอนสุดท้ายของบทครับเราจะเห็นว่าเรือของพวกกองทัพเรือนั้นกำลังจะมาถึงที่เกาะเอ็กเฮดแล้วนั่นเองครับเป็นการจบตอนนี้อะไรกันไปครับผมกับเรื่องราวที่สุดแสนจะดุเดือดนะครับผมแดนพีตอนที่ 1088 นี่ครับแม่งเดือดจริงว่ะ ก็เรียกว่าบรรยายไปน้ำตาเกือบจะไหลไปครับกับโมเมนต์ความประทับใจแล้วก็ความยิ่งใหญ่ของกราฟนะขอทิ้งท้ายกันอีกสักนิดหนึ่งครับก็ต้องขออภัยไว้ณที่ดีด้วยนะครับในตอนที่ผมทำคลิปอัปเดตด่วนเนี่ยผมไปใช้หัวข้อว่าแตกใช่ไหมครับกับใช้หัวข้อว่าสิ้นสุดตำนานครับคนก็จะคอมเมนต์มาว่าอ้าวทำไมถึงพาดหัวแบบนั้นเนี่ยพาดหัวแบบนึกว่ากราฟตายกราฟมันยังไม่ตายไม่ใช่เหรอคือ ไอ้คำว่าแตกของผมเนี่ยผมไม่ได้แปลว่าตายเสมอไปอย่างคำว่าแตกผมเนี่ยก็หมายถึงความพ่ายแพ้ไงครับอย่างเช่นก่อนหน้านี้ผมก็เคยโพสต์แซวไอ้เจ้ายุทธทัศคิดกับรอนนะครับที่มันไปเจอกับจักรพรรดิแล้วมันก็พ่ายแพ้แล้วก็แตกอะไรกันไปเงี้ยคือคำว่าแตกของผมเนี่ยมันแปลว่าแพ้ก็ได้ไม่ได้แปลว่าตายหรือตุยเย่เสมอไปนะส่วนคำว่าสิ้นสุดตำนานเนี่ยผมก็ไม่ได้จะสื่อว่าตายนะคำว่าสิ้นสุดของผมเนี่ยที่ผมพลาดไปเนี่ยผมจะสื่อประมาณว่า การ์ปตัวละครในตำนานมันสิ้นสุดความขลังแล้วกับการพ่ายแพ้ครั้งนี้เนี่ยสิ้นชื่อตำนานที่คนยกย่องบูชามากๆอะไรประมาณนั้นครับเป็นการสิ้นสุดตำนานที่ก็ไม่คิดว่าจะมาแพ้ในสถานการณ์แบบนี้จะมาแพ้ในรูปทรงแบบนี้อะไรแบบนี้นะเราก็เลยใช้คำว่าสิ้นสุดตำนานเป็นการจั่วหัวคลิปอะไรกันไปครับแต่นั่นแหละพอสื่อสารไปแล้วเนี่ยมันก็กลายว่ามันเป็นการสื่อสารและเป็นการใช้คำที่เราเข้าใจของเราอยู่คนเดียวไงนะมันก็เลยเป็นการสื่อสารที่คนดูไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับเดี๋ยวครั้งหน้าจะระวังการใช้คำให้มากกว่านี้ครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนทุกคอมเมนต์เลยนะที่อุตส่าห์พิมพ์แนะนำมาที่อุตส่าห์พิมพ์ตักเตือนมานะอ่ะโอเคจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยนะมันจะเป็นกำลังใจให้กับเราอย่างมากในการทำคลิปต่อๆไปจริงๆดูแล้วนะครับนิ้วโป้งว่างๆเนี่ยนะกดไลค์กดแชร์ให้เราสักนิดนึงนะครับผมจะขอบคุณมากๆนะไม่อยากแชร์ก็ไลค์ก็ยังดีนะครับผมไลค์ก็โอเคแล้วนะอ่ะแล้วเดี๋ยวเราพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรดKOMNA Channelครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ